สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่อง Intruder อย่าให้ยูจินเข้าบ้านมานะครับสำหรับหนังเรื่องนี้มีความยาว 103 นาที เป็นหนังประเภทระทึกขวัญ เป็นภาพยนตร์เกาหลีนะ ผู้กำกับนะครับก็คือ ซอนวอนเพียง นักแสดงนะครับก็คือคิมมูยุน แล้วก็ song ji hyo แล้วก็เยซูจุง ค่ายภาพยนตร์ที่นำเข้ามานะครับคือ M Picture สำหรับเรื่องย่อนะครับยูจิน ซงจีฮโยจาก A Frozen Flower หญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับนานถึง 25 ปี ก่อนที่วันดีคืนดีเธอจะกลับมาหาพี่ชายอย่างซอจิน แสดงโดยคิมมูยอนจาก The Gangster The Cop The Devil และครอบครัว ในขณะที่คนอื่นๆ ตื้นตันและดีใจกับการกลับมาของยูจิน แต่ซอจินกลับรู้สึกว่าเธอคนนี้อาจไม่ใช่น้องสาวของเขา ฉายทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยความรู้สึกหลังดูของผมก็คือ หนังเรื่องนี้ ตัวละครแสดงได้ดีนะบทบาทการแสดงเนี่ยดูแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครหลักของพระเอกเนี่ยแสดงอารมณ์ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นน้องสาวของพระเอกเนี่ยก็เป็นอีกคนที่ใช้คำว่าแสดงความรู้สึกออกมาผ่านกล้องได้อย่างดี ข้อดีอีกข้อหนึ่งของหนังเรื่องนี้ก็คืออารมณ์ครับ จังหวะ แล้วก็ความรู้สึกของงานด้านภาพนะถือว่าเป็น thriller ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยทีเดียวส่วนข้อเสียของหนังเรื่องนี้นะ อาจจะมีบางซีนบางช็อตที่รู้สึกว่ามันง่ายไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนังเขาก็เล่าได้ดีนะ มันจะมีความรู้สึกว่าพอมีทางไปอยู่ที่อยากจะชื่นชมเป็นพิเศษนะครับ ก็คือพระเอกของเรื่องนะ ซึ่งแสดงเป็นผู้ชายอายุที่เรียกว่ามีลูกสาวตัวเล็กๆหนึ่งคนละ แต่ว่าเขาอยู่บ้านในหลังเนี้ย หลังจากที่ยูจินน้องสาวที่ว่าหายไปเข้ามาเนี่ย บ้านก็ไม่เหมือนเดิมไงนี่นั่นแหละครับ ก็ ถ้าใครที่ชอบหนังสืบสวนสอบสวน ระทึกขวัญนะครับ สามารถไปดูหนังเรื่องนี้ได้นะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังผีนะครับ เตือนไว้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูงานระทึกที่ดีๆเนี่ยอันนี้สามารถไปดูเรื่องนี้ได้เลย ตอนจบของหนัง ค่อนข้างเหนือความคาดหมายนะ แต่มันทำให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าเกาหลีเองเนี่ยอาจจะมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่เป็นความเชื่อแล้วก็ส่งผล ต่อสังคมในภาพรวม ที่เราอาจจะต้องไปหาคำตอบกันว่า จริงๆแล้ว เกาหลีเนี่ยเขาแตกต่างจากเรามากไหมหรือว่า มันเป็นแค่เรื่องแต่มันไม่ใช่เรื่องจริง โอเคขอบคุณสำหรับทุกท่านมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ song3672 นะครับไปพูดคุยดังๆที่ใต้เฟซที่เฟซ song3672 นะครับ SONG เลข3เลข6เลข7เลข2แล้วก็ โพสต์ข้อมูลหรือว่าข้อสงสัยหรือความเห็นไว้ได้ใต้คลิปนี้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ